ครับวันนี้ก็จะมารีวิวเลื่อยไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Molita นะครับ ยี่ห้อ Molita เนี่ยเวลาที่เราสั่งซื้อมานะครับ มันจะได้แบตเตอรี่มาสองก้อนนะครับ แล้วก็ได้ที่ชาร์จแบตเตอรี่มาอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับรูที่จะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ อยู่ที่ตรงนี้นะครับเนี่ยรูชาร์จแบตเตอรี่นะครับนี่เห็นอยู่นะ เขาจะมีอ่า โซ่มาให้หนึ่งเส้นแล้วก็ บาร์หนึ่งอันนะครับ ขนาดความยาวหกนิ้ว แล้วก็มี ไขควงนะครับ ไขควงสลับแบน แฉกอันนึงนะครับแล้วก็บล็อกเบอร์สิบอันนึงนะครับสำหรับบล็อกเบอร์สิบเนี่ยก็เอาไว้คลายคลายตอนที่เราใส่แล้วก็ถอดโซ่นี่แหละฮะ นะครับเขาก็จะใส่ไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาบล็อกเนี่ยถอดนะฮะ ถอดเพื่อที่จะใส่โซ่นะฮะ เวลาหมุนทิศทางการหมุนเนี่ยมันจะหมุนกลับหลังอย่างนี้นะฮะ มันจะหมุนกลับหลัง ทำไมไม่หมุนไปหน้าเออแปลก จะหมุนกลับหลังนะฮะ นี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือบาร์เนี่ยบาร์เนี่ย อันนึงมาล็อกที่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวประคองล็อกที่ตรงนี้แล้วสกรูที่ตรงนี้มันก็จะสามารถที่จะไขขึ้นไขลงเพื่อปรับตั้งความตึงของโซ่ได้นะครับมันอยู่ตรงไหนแหละฮะผมพักพลิกให้ดูฮะ สกรูปรับตั้งเนี่ยฮะมันอยู่ตรงรูนี้ครับเนี่ยสกรูปรับตั้งมันอยู่ตรงรูนี้นะฮะเนี่ยปรับตั้งความตึงหย่อนของโซ่อยู่ตรงรูนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่เอานิ้วแตะที่นิ้วโป้งแตะที่ตรงนี้นิ้วชี้จะกดที่ตรงนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น safety lock นะครับ ขออนุญาตถอดใบเลื่อยออกมาครับ นี่ครับการถอดใบเลื่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับบาร์ เวลาเราใส่แล้วก็ หล่อลื่นน้ำมันหน่อยนะครับเพราะว่าโซ่จะวิ่งตามบาร์ เวลาใส่แล้วนะครับก็ดูด้วยว่าใส่ถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าใส่ถูกต้องเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันจะต้องอ่านได้นะครับต้องอยู่ข้างบนมันต้องอ่านได้นะฮะเนี่ย ตัวหนังสือต้องอ่านได้นะครับถ้าอ่านไม่ได้นะมันใส่ผิดทาง เพราะความคมของมันจะมีทิศทางการตัดอยู่นะครับถ้าเราใส่ผิดอาจจะตัดไม่ได้นะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ฮะ นะครับเอาโซ่เข้าไปในร่องบาร์อะไรให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับก็ใส่เข้าไปฮะ ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับ นี่เราก็เราก็วางนะครับตัวนี้ก็แตะออกหน่อยนะครับแล้วก็วางลงไปเนี่ยฮะ เนี่ยวางลงไปแบบนี้นะครับก็เอาโซ่เนี่ยลงในร่องนี้นะครับ ลงในร่องเฟืองเนี่ยนะครับเพราะว่าเฟืองนี่จะเป็นตัวขับโซ่นะครับ เนี่ยฮะโซ่เข้าไปจัดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับถ้าหย่อนก็ ประกอบประกอบเสร็จแล้วถ้าหย่อนก็ตั้งให้ตึงนะฮะโดยใช้ไขควงไขจากด้านนอกได้นะครับตอนที่เราตั้งตึงเราเราจะไม่ต้องเปิดฝาแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ฮะประกอบกันแบบนี้ นะครับประกอบกันแบบนี้นะครับแล้วก็ฝาตัวเนี้ยฝาตัวเนี้ยก็เอาสวมลงไปตรงนี้ให้แน่นรูเนี้ยนะครับรูเนี้ยจะต้องเข้าลงไปในรูนี้นะฮะแล้วก็ขันให้แน่น แล้วก็นำไปใช้งานนะครับ